เดี๋ยวมาฟังเรื่องจากพี่มาวินกันต่อเลย
ครับ ฮะ
อันนี้เรื่องตอนที่คุณเป็นดาราแล้ว
เป็นดาราแล้วครับ
ขายละคร
ค่ะ
ตอนนั้นเรื่องที่3ของพี่นกฉัตรชัยตอนนั้นผมรับเชิญเหนือเมฆเหนือเมฆ
เรื่องแรก
อ๋อเหนือ
ค่ะ
ตอนนั้น
เมฆ
นี่
เราไปถ่ายที่กาญจนบุรีและคราวนี้ที่เราไปถ่ายเนี่ยเราต้องขึ้นเขาไปเรื่อยๆไปที่เขื่อนศรีนครินทร์แล้วพอถึงเขื่อนเนี่ยต้องนั่งแพไปอีกเพื่อไปอยู่ที่ในเกาะตรงกลางแบบอีกฟากหนึ่งของเขื่อนอีกแล้วพอวันนั้นเราก็ไปค้างหนึ่งคืนแล้วขากลับอะครับคือจะรู้เลยว่าเวลาขับรถที่นั่นอะอย่ากลางคืน
อืม อืม
อืม
เพราะกลางคืนอะลงเขามามันมืดมันมองไม่เห็นจากข้างบนลงมา
แล้วเมื่อกี่ปีที่แล้วอ่ะพี่
โอ้โห
เป็น 10 แล้วมั้ง
อันนี้ประมาณ
ทุกวันนี้ก็ยังวังเวง
นี่
28ประมาณ10กว่าปีที่แล้ว12ปีที่แล้วได้ตอนนั้นน่ะก็เราก็นั่งแพมาเหมือน
อืม
อืม
รอบสุดท้าย
ค่ะ
พอนั่งมาปุ๊บนั้นก็จะมีพี่นกฉัตรชัยอยู่ข้างหน้า
ครับ
อืม
แล้วก็มีผมขับต่อมาแล้วคันต่อมาก็เป็นอาร์ตพศุตม์แล้วก็เป็นก้อยรัชวินนั่ง
อ๋อไออาร์ตประสุทธิ์
ครับ
มาด้วยกันผมก็ขับตามกันพอแสงมันใกล้หมดทุกคนก็รู้ว่าต้องรีบบึ่งเข้าไปพี่นกเนี่ยเขาต้องกลับไปถ่ายข้างบนอีกเขาก็ขึ้นมาบนฝั่งเขาแค่มานอนพักข้างๆแล้วนั้นมันจะมีเบสกองอยู่ที่ข้างล่างตรงทางเข้ากาญจนบุรีด้วยจากเขาลงมาข้างล่างด้วยผมก็ต้องขับต่อจากพี่นกไปแล้วก็ขับกันปื๊ดไปเรื่อยๆจากทางที่เราลงจากแพลงมาเราก็ต้องเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปสุดทางแล้วก็เลี้ยวซ้ายวิ่งยิงยาวลงไปเรื่อยๆจังหวะที่เราวิ่งแล้วก็ยิงยาวไปเรื่อยๆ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 ปุ๊บอยู่ๆพอถึงเวลาที่ของพี่นกเนี่ยเขาเข้าโค้งมาเขาก็แซงยาวไปก่อนก็คือเขาคนที่ขับรถเร็ว
อืม ค่ะ
ครับ
ไอ้เราอ่ะก็ไม่ค่อยทัน
ค่ะ
เราก็ขับไปเรื่อยๆของเราพอจังหวะที่เราลงมาปุ๊บพอเราหักซ้ายปุ๊บมันจะเป็นทางวิ่งมาแล้วไฟมันก็โพเพโพเพจนเริ่มมืดละเราก็จะเห็นแต่ไฟจากหน้ารถเราที่ส่องเท่านั้นเ
อืม
ฮะ
พราะตรงนั้นน่ะเสาไฟอ่ะมันก็ห่างนะพี่มันก็จะห่างๆห่างๆอ่ะแล้วก็โอ้โหเป็นกิโลก็จะมีมาทีนึงเลี้ยวเสร็จปุ๊บเราก็เห็นว่าข้างหน้าไปเร็วแล้วเรารีบทำความเร็วตามเหยียบปื้อตามไอ้คันที่3ก็เลี้ยวตามจังหวะที่เลี้ยวตามมาอยู่ๆแสงไฟหน้ารถเราก็เห็นบางอย่างมันพุ่งเข้ามาที่หน้ารถ
อืม
ตุ๊กตุ๊กเข้ามา เรามาเกือบ120สิ่งที่ทำได้คือเหยียบแล้วเหยียบกระแทกชนดังปังแล้วกึ่งกึ่งกึ่งไปอย่างเงี้ยมือเราก็สั่นแล้วเราก็มองกระจกหลังเรารู้ว่าเราเหยียบอะไรแน่นอน
สักอย่าง
ค่ะ
พอมองไปข้างหลังปุ๊บมันไม่มีมันว่างเปล่าผมก็สะกิดเพื่อนนั่งข้างว่าเห็นไหมเห็นไหมบอกว่าเห็นเห็นแล้วดูกระจกก็ไม่เห็นก็เลยรีบโทรศัพท์ไปหาไอ้อาร์ต
อ๋อ
เออ
โทรเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นสติผมหลุดแล้วตอนนั้นแอดบอกใจเย็นๆใจเย็นคุยช้าๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมเลยตะโกนกลับไปว่า
อ๋อ
จะบอกไม่มีอะไรได้ไงก็เหยียบไปเต็มๆเมื่อกี้เห็นอยู่เลยว่าเหยียบมันเลยบอกว่าเห็นจริงใช่ไหมเออเห็นจริงถ้าเห็นจริงโอเคชะลอจะเล่าให้ฟังผมก็เลยชะลอเสร็จ
อีอาร์ตมันเป็นคนเห็นอย่างนี้อยู่ใช่ป่ะ
อีอาร์ตมันเป็นคนเห็น
ใช่
อีอาร์ตมันเป็นคนเห็น
อาร์ตมันเป็นคน
มันเป็นคน
มันเป็นคนเห็น
เห็น
เห็น
อืม
มันก็เลยบอกว่าเมื่อกี้ที่มันเห็นคือจังหวะที่ผมเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บมันมีวัดตรงนั้นเห็นใช่ไหมเห็นมันบอกว่าจังหวะที่ว่าไอ้วินมึงเร่งความเร็วขึ้นมาเนี่ยมันเห็นกลุ่มควันอะพุ่งมาจากวัด
อืม
แล้ววิ่งใส่รถมึงเลยผมก็เลยบอกว่าจริงเหรอบอกว่าใช่แล้วอาร์ตถามว่าแล้วมึงเห็นเป็นอะไรวินบอกว่าอาร์ตที่กูเห็นนะกูเห็นเป็นเด็กเหมือนตัวยังเล็กๆอยู่เลยก้มหน้าก้มตาวิ่งตัดหน้ารถผมตอนชนเนี่ยที่งงคือมันกระแทกล้อมันชนกระจังหน้าแล้วรถเราดำมันกึ่งกึ่งไปอย่างเงี้ยอาร์ตบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นมึงเบรกหรือมึงหักมึงคงไปข้างทางแล้วแหละผมก็เลยแบบหลอนสุดๆตอนนั้นคือกล้าพูดว่าโอ้โหขับไปด้วยภาพที่มือเย็นเนี่ยสตินี่หลุดอะแล้วเบลอแล้วงงแล้วอาร์ตบอกว่าค่อยๆขับไปเดี๋ยวมันขับประคองหลังให้ ผมก็ขับไปเรื่อยๆสักพักใจเรามันฝ่อเหมือนห่อเหี่ยวมาก
โห ครับ
มองหน้าทุกอย่างแล้วรถมันก็แบบไอ้ SUV ที่มันเป็น
อ่าอ่า
มันนั่งได้6คนน่ะ
มันก็จะ
เบาะหลังกูก็ไม่มีใครนั่งกับกูเลยมันก็เหงาอ่ะก็เลยแบบค่อยๆขับไปเรื่อยแบบเอาไงวะเอาไงเอาไงวะกลัวมากเสร็จเลยบอกว่าอาร์ตเข้าข้างทางหน่อย
อืม
ก็เลยจอดข้างทางบอกว่าอาร์ตเอาไปก้อยรัชวินมานั่งเบาะหลังกูหน่อยได้ไหม
อืม
ไอ้ก้อยอยู่นั้นบอกเอาไอ้ก้อยมานั่งเป็นเพื่อนกูหน่อย
ใจมันไม่ได้แล้วนะพี่เนาะ
ใจกูไม่ไหวแล้วใจมันไปตะตุ่มมาแล้วมันไม่เหลือเลยแล้วอาร์ตบอกโอเคได้เดี๋ยวขอคุยกับก้อยกันนะ
เออ
พอเสร็จปุ๊บไอ้อาร์ตก็ไปเจรจามาสักพักปุ๊บก็เดี๋ยวก้อยมานั่งแล้วเบาะหลังกูไม่โล่งแล้ว
อืม
ไอ้อาร์ตก็วิ่งกลับมาเลยกำของในมือมาบอกว่าไอ้วินก้อยไม่มา
ค่ะ
แต่ว่าก้อยอ่ะ
ก็ไม่มา
ก้อยเขาก็กลัวเหมือนกันเห็นเหตุการณ์ที่คุยกับมึงเขาก็หลอนแล้วแต่ก้อยไม่เห็นแต่อาร์ตเห็นผมไม่เห็นก้อยก็เลยบอกว่างั้นก้อยฝากของมาให้มึงพอแบมือมาพระพิฆเนศผมบอกตอนนี้กูไม่ต้องการความสำเร็จนะ
อืม
กูต้องการกันผีเอามาให้ทำไม
ไอ้ก้อยฝากว่าพี่กระเด้มา
ก็คงมีเท่านั้นแหละมั้ง
ถอดจากคอมาให้ผมแบบเอาวะเป็นไงเป็นกันพนมมือไหว้แล้ววางไว้ตรงหน้าแล้วก็ขับแล้วก็มองไปเรื่อยๆแต่ความพีคคือตรงนี้พี่ระหว่างที่ขับลงมาจากเขาเรื่อยๆปุ๊บฟ้ามันผ่า
อุ้ย
ปังปังเหมือนซีนในหนังอะ
เออ
แล้วพักปุ๊บฝนมันตกหนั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 กจนแบบมองไม่เห็นทางอะจนต้องชะลอไปเรื่อยๆอะแล้วผมโทรหาอาร์ตตลอดทางเลยว่าอาร์ตกลัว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 อาร์ตบอกไม่ต้องกลัวกูประคองหลังให้ประคองหลังให้
อืม ค่ะ
แล้วตลอดทางก็จะมีรถสวนขึ้นมาแล้วขับเร็วๆงั้นเลยไอ้เรา
อืมอืมอืม
อืม
ก็ค่อยๆงมงมงมลงไปมือเนี่ยเย็นหน้านี่ซีดหมดเลยจนสุดท้ายอาร์ตบอกให้ไม่ไหวแล้วถ้าขับแบบนี้ไม่ถึงแน่ๆขับตาม
อืม
อืม
มาแล้วกันมันเลยแซงขึ้นมาแล้วก็ให้ผมขับตามไปก็เลยเกาะกันลงมาอยู่ประมาณ40กว่านาทีอะ
อุ้ย ครับ
ค่ะ
จนมาถึงไอ้ base camp ข้างล่างที่แบบตั้งกอง
ครับ
อืม
พอถึงปุ๊บมันเป็นปั๊มน้ำมันพอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บทุกคนก็วิ่งมาหาผมอาวินมาถึงแล้วสิ่งแรกที่ทุกคนทักผมคือว่าผมจะเป็นลมเหรอเพราะเปิดรถมาหน้าไม่เหลือสีก็คือซีดมากแล้วตอนนั้นพูดเลยว่า
อืมอืม
อืม
ขออะไรก็ได้แรงๆมา สักหน่อยเถอะแบบย้อมหน่อยเพราะว่าแล้วผมนั่งนั้นน่ะ2
อืม
ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงอ่ะไม่ทำอะไรเลยคือ
มันคือช็อกอ่ะ
มันช็อกมันลุกไม่ขึ้นว่าสิ่งที่เราเจอตรงนั้นน่ะคืออะไรพักหนึ่งเสร็จอาร์ตโทรมาไว้เนี่ยตอนที่พอผ่านการอ่ะเปลี่ยนจังหวัดอ่ะ
ครับ
มันจะมีมูลนิธิมีศาลเจ้าพ่อมีทำบุญลงศพอยู่อะไรเงี้ยให้เราแวะทำบุญหน่อยผมบอกโอเค
อืม ค่ะ
อืม
ได้พอเราสติเริ่มมาทุกอย่างเข้าที่ปุ๊บก็ให้เพื่อนขับแทนผมก็นั่งแล้วข้างหลังก็มีคนเขาขอกลับด้วยอ่ะก็เลยโอ้คราวนี้ดีเลยหลังเต็มเลยอุ่นใจ
อื มอุ่นใจ อืม
ก็เลยนั่งกลับไปพอกลับไปเรื่อยๆแล้วก็ไปทำบุญไปไหว้นู่นนั่นนั่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วระหว่างทางอ่ะก็คุยกันเรื่องนี้แล้วก็ยังโทรคุยกับอาร์ตเลยอาร์ตบอกว่าก็ดีแล้วแหละที่เราไม่ได้ตัดสินใจว่าเราเบรกแล้วหักหลบอะไรยังไงที่เรา
อืม
อืม
ชนไปเลยเพราะว่าก็เป็นการ confirm ว่าที่อาร์ตเห็นนะมันเห็นเป็นควันนั่นแปลว่ามันต้องมีบางอย่างมาใส่รถเรา
ครับ
คงเป็นตัวตายตัวแทนจริงๆเราก็เลยอ่ะโอเคสบายใจแล้วมีเพื่อนนั่งร่วมทางก็กลับพอกลับไปถึงบ้านเท้าความไปจากเมื่อเดือนที่แล้วที่ผมเล่า
อืม
อืมอืม
ว่าที่บ้านผมก็จะมีเจ้าที่ที่ผมเห็นบ่อยๆ
ครับ
ที่เป็นคนดูแลหมู่บ้านนี้ผมก็
ค่ะ อื
อืม
ตะโกนเรียกเลยพอถึงหน้าบ้านปุ๊บก็โทรเรียกเพื่อนสนิทคนนึงก่อนว่าเฮ้ยมานอนที่บ้านเพื่อนหน่อย
ม อืม
เพราะว่าเนี่ยอยู่คนเดียวตายแน่ๆไม่ไหว
อืม
ให้มันมานอนเป็นเพื่อนมันก็เลยกึ่มๆมาเลยเฮ้ยป๊อตน่ะนู่นนี่นั่นทำไมทำเป็นกลัว
อืม
พอถึงก่อนเข้าบ้านผมก็พนมมือบอกเนี่ยแปะช่วยหน่อยนะถ้าอะไรตามมาอย่าให้เข้าบ้านไม่ไหวจริงๆกลัวเพราะว่าคราวนี้หนักสุดในชีวิตที่เคยเจอมาพอผมเข้าบ้านเสร็จปุ๊บผมก็ไปนั่งในห้องแล้วก็เอาเครื่องดื่มมากินของผมเพื่อแบบทุเลาลงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เพื่อนก็เฮ้ยเดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะไม่อาบน้ำเลย ผมก็ปิดประตูห้องเพื่อนผมก็เดินเข้าไปอาบน้ำที่ห้องน้ำ
ครับ
สักพักเสร็จเสียงดังโว้ยปึงปังปึงปังวิ่งกลับไปห้องแล้วปิดประตู
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้วินไหนบอกบ้านมีคนอยู่ไง
เอ้าแล้ว
อืม
ก็ไม่มีคนอยู่แล้วใครอยู่ไม่มีคนแก่ไอแคกแคกแคกอยู่ข้างๆห้องวะ
ใครอยู่
อ
ผมเลยบอกว่าก็นี่ไงเขาคงมาช่วยแหละเขาคงมาอยู่เป็นเพื่อน
ืม
อา
อ่ะ
อ
แปะ
อาแปะคงมาอยู่
แปะ
ื
เป็น
แปะ
ม
อื
เพื่อน
แต่แปะชอบมา
ม
เขาชอบมาอยู่แล้วเลยคงมาอยู่เป็นเพื่อนถือว่าเป็นการเป็นอะไรที่โชคดีที่ทำให้เราไม่เจอและนี่คือหนึ่งครั้งที่ทำให้วันต่อมาผมไปเดินแบบกับ
แปะแรงนะเนี่ยแปะแรงนะเนี่ย
อืม
หม่อมแม่พี่หนุ่มอภิวัฒน์อ่ะ
อืมอืม
อืม
ผมไปเดินที่พัทยาด้วยกันผมบอกหม่อมแม่เลยว่าผมไข้ขึ้นเลยวันนั้นแต่งานรับแล้วก็ต้องไป
ค่ะ
อืม
ผมขอนอนในรถตู้จนถึงวันที่ไปเดินแบบเสร็จแล้วกลับมา
อืม
เข้าใจว่าจับไข้เป็นยังไงเลย
เข้าใจเลยพี่
อาการจับไข้เป็นยังไงเป็นอยู่3วันไม่หาย
อังคารคลุมโปง